ภาษาที่ใช้มันไม่ยากหรอก logic ในหัว
มี logic ที่ดีอ่ะ เราก็สามารถทำโปรแกรมอื่นได้เพราะเราไม่ใช่คนแรก
อืม ในโลกเนี้ย
อ่ะใช่
แต่มันก็ไม่ยากหรอก ถ้ามนุษย์คนอื่นทำได้เราก็ทำได้
เราก็ทำได้ ต้องเข้ายังไงบ้างก็รับตรง
ส่งพอร์ต
เออ ส่ง port นะง่ายสุดแล้วเพราะว่าของเจ๊ปอโท
ช่วงนั้นน่ะง่ายสุดแล้ว แต่ถ้าคนที่ไม่ได้จบสายตรง มันจะมี
แนะนำหนังสือละกันสื่อนะคะก็คือแล้วก็
รู้ปะ อยากรู้อะไรถามมาได้นะเรา
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้พบกับช่อง
ไม่พีค
โมเมเกทุกคนวันนี้นะคะ เราเปิดช่องมาประมาณสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบรอบแล้วนะคะ ก็ <laughs> คือเราเจอกับชุดเดิมอีกแล้วใช่ไหมเจ๊
อืมใช่
เพราะว่าเราไม่ค่อยว่างนะคะ ที่เคยบอกไป วันนี้เรากลับมากับ อี พี ที่มีชื่อว่า
ว้าว
ว้า
ว้าว
ว้าคิว
ว้า
แอนด์เอ
ว
เย้
เอ อี พี ที่ไหน คิว แอนด์ เอ เนี่ย
ไม่รู้เนี่ยนั่นแหละทุกคน
อีพี ที่สิบแล้วมั้งเนี่ย
โอเค จะ อี พี เท่าไหร่ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรามาถึงช่องนี้นะคะ วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ อะละเล่นทุกคนทุกคนถามว่าพี่ครับถ้าอยากเขียนโปรแกรมเก่งๆ ต้องศึกษาด้านไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ในส่วนของเมย์นะ
นั้น
logic ค่ะ
ว่า
logic การเขียนโค้ดอะไอตัวภาษาที่ใช้มันไม่ยากหรอก
อืม
มันแค่แบบว่าแต่ละภาษามันก็มี pattern ของมัน ซึ่งใน Google น่ะมันหาง่าย
ใช่
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ logic ในการเขียน ซึ่งณปัจจุบันถ้าถามว่าเมย์สามารถเขียนโค้ดได้ดีแบบว่าเลิศไม่จ้ะ เรายังมีบางส่วนที่เรายังแบบ
ไม่
อย่างเช่นทุกคนรู้ใช่ไหมเออ
เขียนเวิร์นเบอร์
for loop เงี้ย มันไม่ควรซ้ำกันหลายๆ อ่ะ งงละไอ้เทคนิคละ for loop อ่ะ มันไม่ควรเป็น for loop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  เข้าไปเรื่อยๆ
หมายถึงว่าทำงานซ้ำๆกันหลายๆรอบที่อยู่ในซ้อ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 นเข้าไปอีก
ซึ่ง for แล้วซ้อนเข้าไปซ้อนเข้าไปซ้อนเข้าไปกลายเป็นว่ามันจะแบบว่าทวีคูณไอ้
อืม
big O อีกเข้าไป ซึ่งเอาง่ายๆว่าเออ มันต้อง logic ในการเขียนมันต้องดีมากๆ อืม ซึ่งโปรแกรมไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่
อืม
อือฮึ
สำหรับมงมงก็คิดเหมือนเจเมย์เหมือนกันแต่ว่า
mind map ใช้ได้ อ้าวเฮียจบแล้วเหรอ
จะบอกว่ามี logic ที่ดีอ่ะเราก็สามารถทำโปรแกรมอื่นได้เพราะแม่งเขียนเขียนเหมือนกันหมดอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีอ่ะมันมันมาจากจริงๆต้องถามเจเมย์คือมาจาก assembly และ
logic ในหัว อืม อืม อืม
assembly ต่อไปหลายๆภาษาปะ
อืม
อืมนั่นแหละคือมันก็เลยมีคำแบบคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วแต่ว่าภาษานั้นจะง่ายหรือยาก
ใช่
ต่อมาก็คือผมสนใจสาขานี้อยากรู้ว่ายากไหมแล้วก็เข้านี่ต้องทำอะไรยังไงบ้างในเราจะตอบในพูดของทั้งปอตรีและปอโทนะคะยากไหมณตอนแรกก็คงยังไม่ยากแล้วก็มุกก็คิดว่าตอนนี้ก็ยังไม่ยาก
ไม่ไม่
เพราะว่ามันสามารถใช้ Google Search ได้ถ้าเรา
ไม่
Search Engine เก่งก็ก็เก่งอ่ะ
เอาจริงๆมันไม่
เราอย่าเพิ่งตามมุกยังไม่จบ
ไม่จะบอกว่ามันไม่มีอะไรง่ายหรอกในโลกเนี้ย แต่มันก็ไม่ยากหรอก ถ้ามนุษย์คนอื่นทำได้เราก็ทำได้
เราก็ทำได้ถือคติเราไม่ใช่คนแรก
ใช่ เราไม่ใช่คนแรก
มันต้องมีคนเกิดก่อน
มันต้องมีคนเกิดก่อน
แล้วก็ถามว่าต้องเข้ายังไงบ้างก็อันนี้โมไม่แน่ใจพวก ที แค แต่ว่าแนะนำนะทุกคนไม่แน่ใจว่ารอบไหนเหมือนกันก็คือรอบช่วงรับตรงอ่ะสอบตรง
ส่งพอร์ต
รับตรง เออส่ง port นะง่ายสุดแล้วเพราะว่า
ช่วงนั้นน่ะง่ายสุดแล้ว
ไม่ต้องทำเลยเลยสำหรับสาขามุกอะมันรับมันรับเยอะอะช่วงนั้นของเจ๊ปอโท
คู่แข่งน้อย เข้ายังไงใช่ไหมก็คือเมย์อะบังเอิญว่าเราอะจบ
อืม
com sci มันเลยต่อยอดไปที่ Data Science ได้ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้จบสายตรง
อืม
มันจะมีข้อสอบต่างหากจากมหาลัยส่งมาให้ ซึ่งเราอะต้อง apply ข้อสอบนั้น เราต้อง concern เกี่ยวกับภาษาอังกฤษด้วยว่า
อืม
require เท่าไหร่ บางที่ หกจุดห้า บางที่ หก บางที่
อืม
เจ็ด แล้วแต่มหาลัยว่าดังแค่ไหน
ใช่ ใช
แล้วก็
่
depend on ว่าคุณนะชอบมหาลัยไหน
ใช
ชอบ่แบบว่าหลักสูตรที่ไหนสอน เพราะว่าแต่ละที่สอนไม่เหมือนกัน ที่เมย์เลือก University of Sussex นะตอนนั้นเพราะมันมี เอ็น แอล พี นี่คือพูดตรงๆ
อืม
อืม ก็เลยเลือก University of Sussex จริงๆอ่ะมันมีอีกที่นึงที่อยากไปมากคือ Glasgow แต่ว่ามันอยู่สูงไปอ่ะมันหนาว
หนาว
กลัวหนาวก็เลยไม่ไปงงวะ
อือฮึ
เออ และอีกอย่างป้าบอกว่ามันคือสกอตแลนด์ ไม่ค่อยอยากให้ไปสกอตแลนด์เท่าไหร่ก็เลย
อืม ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขาอืมก็เลยเลือก
โอเคไม่รู้
ยู เค
มีคนถามว่าอยากให้เจาะลึกชื่อวิชาที่เรียนแต่ละปีรายละเอียดเรียนอะไรบ้างคร่าวๆครับ
จริง
แล้วก็แนะนำหนังสือครับ ต้องบอกว่าเราอะทำคลิปไปแล้วทุกคนก็ไปดูได้แต่ว่าเราจะมาแนะนำหนังสือละกันสื่อนะคะก็คือ
รู้ปะ
Google Search ค่ะเป็นเพื่อนคู่ใจเราจบเนี่ยแหละหนังสือเรา
เออใช่ ไม่ อย่าเรียก Google Search เรียกว่า Search Engine
Search Engine
อย่าเรียก Google Search เรียก Search Engine
เออ
หนังสือเหรอบนโลกนี้เหรออืม Search Engine อย่างเดียว
ใช่
ทุกอย่างใน Search Engine มีหมด
เร็วด้วย
เร็วด้วย แต่เราเข้าใจนะ คุณอาจจะไม่รู้keyword ในการ search ใช่ป่ะหรอว่าแบบคุณจะหาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยยาก
อืมจริงมันก็เป็น
แต่ทุกอย่างอะ Search Engine
ใช่
เราเป็นคน search ให้มันทุกอย่าง
ใช่
อือฮึอยากรู้อะไรถามมาได้นะ
แล้วก็
แล้วก็หมายความว่าเช่น specific ไปเลยอย่างเช่น fundamental data science อย่างเงี้ย หรือว่าแบบอยากได้ศัพท์อะไรมาถามเราได้ เราบอกให้ว่า
ใช่แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเออแบบมุกอะอาจจะโชคดีที่แบบมีพี่ที่เรียน
search
Data Science ใช่ไหมแล้วก็มาสายเดียวกันกำลังคิดว่าตัวเองแบบไม่มีใครในครอบครัวที่เป็นสายนี้เลยอะแนะนำว่าไม่ต้องเครียดทุกคนและก็คิดว่าตัวเองแบบไม่ได้ภาษาอังกฤษด้วยก็ Google Translate นะคะก็ลองพิมพ์ภาษาไทยลงไปก่อนแล้วก็ก๊อปคำนั้นแล้วไปวางเพราะว่าเรา
อืม
search เป็นภาษาอังกฤษอะมันจะหาเจอมากกว่าที่จะเป็นภาษาไทยเพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่า
ใช่ใช่
Data Science ในประเทศไทยมันก็มีน้อยอยู่
อ่ะ
พี่คิดว่าเรียน Data Science มไหนดีคะ
เดี๋ยวก่อน ประเทศไหน ประเทศไทยหรือต่างประเทศถ้าประเทศไทย
โอเค ถ้าประเทศไทยมันก็จะมีธรรมศาสตร์จุฬาตอนนี้มีศิลปากรลาดกระบังถ้าสำหรับมุกถ้าอยากได้โค้ดจ๋าแนะนำลาดกระบังถ้าอยากได้ทฤษฎีอยากได้อะไรไปถามมออื่นเพราะว่าไม่รู้ถ้าลาดกระบังเขียนโค้ดเก่งจบ
อ่าใช่ เขียนโค้ดเก่งจริงเหรอ มันยัง ดี เอฟ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มุกแก้แล้วอันนี้คือสำหรับเรานะคะป
ปอโท
ปโท
ในส่วนของปอโทนั้น Data Science ขึ้นอยู่กับคุณเลย คุณอยากเลือกมหาลัยไหนก็ได้ เพราะอะไรนะหรอ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับวิชาเรียน
คุณ
คือแต่ละมหาลัยมันสอนไม่เหมือนกันนะทุกคน ตอนเราดูมหาลัยเราก็ดูวิชาเรียนเป็นหลักเลยว่า เราอยากเรียน เอ็น แอล พี ที่ไหนเปิดสอนบ้าง อาจารย์เขาจบจากมหาลัยอะไร
อืม
อะไรประมาณเนี้ย
อือฮึ
ตอนนั้นก็คือเมย์เห็นอยู่แล้วว่าเขาจบแบบเคมบริดจ์อะไรเงี้ย ก็เลยแบบเออเลือกอันนี้เลย
ค่ะทำงานที่ไหนดีครับ my friend
ยากแหละ อ๋อ your friend เหรอโอเค คุณชอบแบบไหน environment แบบไหน
บริษัท บริษัทไทยต่างชาติหรือ semi ถ้าบริษัทไทยก็จะระบบพูดได้ไหมเนี่ย ระบบที่เราเคยกล่าวไว้ในคลิปไหนสักคลิปหนึ่งนะคะก็น่าจะเป็นคลิปที่เป็นประสบการณ์
อืม
อี พี สอง คิว แอนด์ เอ อี พี สองนั่นแหละ
อืม
ที่เราบอกเราไปปั่นจักรยานกันอะนั่นแหละคลิปนั้นแหละบริษัทต่างชาติ
อืม อย่างเมย์อ่ะเมย์ชอบแบบทำงานบริษัทฝรั่งเว้ยแต่ว่าไม่ใช่ความหมายว่าบริษัทเป็นฝรั่งแล้วคนข้างในเป็นฝรั่งหมดนะไม่นะยังมีคนไทยบ้าง
อือฮึ ก็แบบ semi อะดิ
เออจะเรียก semi ป่าวะไม่รู้อ่ะมันต้องดูว่าเรียกยังไงอ่ะเออแต่นั่นแหละ
เออแล้วแต่คนว่าจะแบ่งยังไง
เมย์ prefer เป็นแบบว่าทำงานกับฝรั่งแล้วก็แบบว่าคนไทยด้วยกันเนี่ยโอเคแต่ว่าทำงานกับไทยหมดไม่โอเคเพราะว่าผ่านมีประสบการณ์มาแล้วอืมมันอาจจะเป็นแบบว่าความชอบด้วยแหละอืม
อืม อืมเจ๊มายบอกรับโทรศัพท์หน่อย
ไม่หรอ
ต่อมาเรียนมาแต่ขี้เกียจทำงานพี่มุกมิกมีแนะนำไหมทำไงได้บ้าง
เรียนมาแต่ขี้เกียจทำงาน
ให้พ่อแม่ด่า
เออ
มี passion เป็นหนี้
ก็จะไปทำ เออมี passion เป็นนี่
เออจริง
แบบของมุกอย่างเงี้ย passion คือการอะไรนะเจ๊เมย์
ซื้ออเล็กซานดราแมคควีน
เออนั่นแหละ
แฟชั่นของมึง
ซึ่ง
ยังไม่ได้
เงินเดือนตอนนี้ยังไม่ได้จ้า
ยังไม่ได้ไม่แต่ว่ามุกอะก็ไปทำอย่างอื่นเยอะแยะเพราะว่า
อ่า
environment ที่บ้านก็คือทุกคนทำงานก็เลยต้องทำงานเพราะถ้านั่งเฉยๆก็โดนมาด่านั่นเองทุกคน
อืม หมดยังหมดแล้ว
หมดยังอ่ะ
หมดแล้วนี่
เหมือนจะหมดแล้วทุกคนใครมีคำถามก็เข้ามาถามได้นะจ๊ะแล้วผู้มูมิกและมีมิกและมินมิกจะตอบให้นั่นเองโอเควันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรายการ
มีบุญก็จะได้ดู
มีบุญ มีบุญก็จะได้ดูใครดูแล้วก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะแล้วก็ใครอยากถามเกี่ยวกับ Data Science ก็ถามได้แล้วใครแบบว่าเอ้ยพวกเราเนี่ยมาให้ความรู้เกี่ยวกับ Data Science อนุโมทนาสาธุไปได้นะคะก็
ขอจบรายงานแต่เพียงเท่านี้หวังว่าคุณจะไม่ใช่
ใช่ ติดเกาะติดเกาะสถานการณ์ Data Science
เกาะติด
ไม่หวัง
เกาะติด
หวังว่าคุณ I hope you enjoy my presentation.
About myself bye bye ฝากกดไลค์
Bye. See you. Subscribe.
กับกระดิ่งกิ้งด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณเอ่อสำหรับสปอนเซอร์ในวันข้างหน้านะคะที่จะเข้ามาสำหรับช่องเมมิมูมิกนะคะ
นี่สปอนเซอร์วันนี้อยู่นี่ไอ้ ไอ้
โอเคขอบคุณมากๆค่ะทุกคนบ๊ายบายนะ
บาย